นี่นะครับ ที่ท่าเรือสุไหงอุเปทุ่งหว้านะครับ เป็นการปลดปลาทูจากการไปวางอวนปลาทู ช่วงนี้มีปลาทูเยอะมาก ออกตั้งแต่หัวรุ่งราวตี 4 ตี 5 นะครับ เช้าๆ 7 โมง 8 โมงก็มาสะบัดมาปลดกันนะครับ โอ้โห เยอะมากเลย วันวันหนึ่งได้ประมาณกี่โลได้นี่ ประมาณกี่โลได้ เป็นร้อยไหม โอ้โห โอ้ หนุกจัง โอ้ เขาเรียกทูอะไรครับนี่ ทูอะไรเอ่ย ทูมันเนาะ ตัวเท่า เท่า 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 โอ้ หนุกจัง โอ้ ที่ท่าเรือสุไหงอุเปทุ่งหว้านะครับ ก็ไปวางอวน อวนนี่มันยาวเท่าไหร่ได้ เป็น 100 เมตรไหม ความยาวมัน เรือเนาะ โอ้ หลายร้อยเมตร โลนุ่มติดเต็มไปหมด ก็เป็นเรือหัวโทงนะครับ ก็ออกไปหา แต่ก็บันนัวแต่ว่าเนอะ โอ้ ไม่ไกลที่ โอ้ ก็มึง ว่าแต่ปลาทูมันสดวังนี้ โอ้ มันหาแถวนี้ นี่แหละครับ ปลดกันเหนื่อยสนุก แค่สะบัดสะบัดสะบัด
ปลาทูทุ่งหว้านี่มันหวาน
เออ มันอร่อย
มันเหมือนปลาทูที่
นี่ขายส่งโลเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 30
อ๋อ แล้วแต่ขนาดแล้วเนาะ
แล้วแต่ขนาดครับ
บัวไปขายต่ออามาคนนั้นแล้ว อ๋อ อ๋อ พ่อค้ามารับ นี่แหละครับ สนุกมากเลย ออกแต่หัวรุ่งนู้น ป่านนี้ก็รอบแล้ว ไม่กี่ชั่วโมง อ๋อ หัวค่ำรอบแล้ว โอ้ ไม่ว่าต้องรอบ รอบเย็นก็รอบเช้า เป็นยามปลาทูอยู่เป็นเดือนไหมช่วงนี้ นานไหม พอเริ่มมันประมาณอยู่เป็นเดือนไหม โอ้ เป็นหลายเดือน โอ้ 2-3 เดือน ช่วงนี้ครับช่วงปลาทูนะครับ นำไปแกงต้ม นำไปทอด นั่นแหละ มันสดๆ แบบนี้มันอร่อย
วันนี้พี่ต้มใหม่
วันนี้ก็เรือออกปลาทูไปเหรอ เรือปลาทูไปวันนี้ อ๋อ เป็นช่วง นี่คือท่าเรือสุไหงอุเปนะครับ เป็นท่าเรือดังในอดีตที่มีการค้าขายระหว่างทุ่งหว้ากับเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย ท่าเรือสุไหงอุเป ช่วงนี้ก็ 3-4 เดือนนะครับ ก็ออกเรือวางอวนจับปลาทู พันนี้เขาเรียกอวนอะไร อวนลอยเหรอ อวนลอยดักปลาทู ช่วงนี้จับปลาทู โอ้โห เยอะมากเลยครับ สนุกจัง